ละครสั้นเกาเกาไข่คำคิตตี้ซากุระเกมมิ่งชาแนลเรื่องร้านไอติมหรรษาตอนเดียวจบ เฮ้ยลุงชัยวันนี้หนูหิวมากๆเลย แล้วก็ร้อนมากด้วย อยากกินไอติมอ่ะใช่ครับลุงชัยหนูผมร้อนมากเลยครับ
ได้เลยจ้าเดี๋ยวลุงจัดให้นะ
ไปเข้าร้านกัน หิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยร้อนจังเลย เห็นว่าร้านเปิดใหม่ด้วยนะเนี่ย อย่างนี้ต้องเข้าไปเราซะแล้ว ไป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 สวัสดีครับคุณป้า
อ้าวสวัสดีจ้า ยูทูบไอศครีมยินดีต้อนรับจ้ารับอะไรดีคะเด็ก
ผมเอาช็อกโกแลตครับ หนูเอาช็อกโกแลตเหมือนกันค่ะ แพ็คส่งหนูด้วยนะจ๊ะ
ๆโอเคเลยหลานเดี๋ยวป้าจัดให้เลยนะ โอเค ทั้งหมดประมาณเฮ้ยรวมตัวไป เห็นว่ามันมี ตู้ไอศครีมยังเปิดอยู่หลานๆสามารถเข้าไปกดได้เลยนะ กดเลยสีม่วง
โอเคครับป้า โอ้โห เราได้เป็นสีชมพูอ่ะ เธอกดได้ไหมอ่ะ เราได้สีชมพู ว้าวพี่พี่ เฮ้ย เราได้สีน้ำเงินน่ะ สีสวยมาก ว้าวป้าตะกแตนคะหนูได้สีน้ำเงินค่ะ สวยๆนะ เห็นว่าเขาแถมฟรีด้วยอ่ะ ในถุงอ่ะ มันมีอีกหนึ่งถุงด้วยอ่ะเขาเขาแบบสุ่มแบบลายถุงน่ะ ป้ากินมาตั้งนานแล้ว ไปกันเถอะเถอะครับป้า ลุงชัย อะปะปะปะผมแบบร้อนมากๆเลยอยากเข้าบ้านไปกินไอติมในแอร์อะผมร้อนมากๆเลยอ่ะ โอเคไปไปเฮ้ยช่วงนี้อากาศโคตรร้อนเลย ว่าจะไปกินไอติมร้านคิวโฮมไอศครีมกินกับป้านั่นแหละ เออ รีบๆเลย โอ้ยร้อนด้วยอีพระจันทร์มันมาตอนนี้เนี่ย ร้อนจะแย่อยู่แล้วโว้ย ไม่ไหวแล้วเนี่ยร้อน มาทางนี้ดีกว่า โอ้ยร้อนร้อนจนกลายจะกลายเป็นไก่ย่างวิเชียรบุรีแล้วเนี่ย เฮ้ย ถึงแล้วถึงแล้วอืม กำลังหิวอยู่พอดีเลยเราก็ต้องไปซะแล้วเนี่ยโว้ว โว้ย ถึงแล้วถึงแล้วไป ป้าครับป้า
อ้าวว่าไงพ่อหนุ่มเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรเออเอาอะไรอะบอกป้าป้ามาดีๆก็ได้ไม่ต้องโวยวายขนาดนั้น
ขอไอติมอย่างละห้าครับ คืออะไรไอติมอย่างละห้าก็ไอติมติ่มติมติมติมไงครับ <laughs> ไอติมติมฮะอะไรนะป้าไม่ได้ยินเลย พูดอีกทีได้ไหมเนี่ยไอติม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 ไงครับไอติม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 แบบป้าหูดวกป้าหูดวกไอติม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 เก็บเลยครับ ไอติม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 ไอติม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 ครับป้า นี่หยุดได้ไหมฟังป้าพูดก่อน นี่จะกินไอติมดีเดี๋ยวจะกินด้วยน้ำตาฮะ ไปกินในเมนทำไมฮะ ไปกินในวัดเถอะ ไปกินในเมนเลยไหมฮะ ไปกินในเมนเถอะทับเธอว้ายผมไม่เอาแล้วครับป้าโอ้ผมป้าครับ ผมขอโทษครับ ป้าครับป้า ว้ายป้าครับ ว้ายป้าครับป้าครับขอโทษครับป้าครับป้าครับว้ายป้าครับ ว้ายอย่าป้าอย่าตามผมได้ไหมป้าครับป้าว้ายช่วยด้วยครับว้ายป้า ว้ายช่วยด้วยครับ